โอ้ยทุกคนเจอแฟนคลับน้องต้นข้าวเมื่อวานคุยเม้าท์มอยกันใหญ่เลยทุกคนจ๋า เขาบอกเขาชอบน้ำเสียงเด็กคนนี้มากร้องเพราะทุกแนวคืออารมณ์เหมือนเราอะคอเดียวกัน เขาบอกเขาชมตั้งแต่ตอนแบบเทปแรกๆเลยที่เห็นน้องต้นข้าวอยู่ในแคมป์อยู่อะไรของเขาอะฮะพักในแคมป์คนงานพม่าไม่มีที่อยู่ลำบากอะไรเงี้ยฮะอุ้ยน่าทานมากอะทุกคนดูสิ นี่คือตลาดสดพิษณุโลกนะจ๊ะก็เลยคุยกับเขาเขาก็บอกเล่าให้ฟังว่าเด็กคนนี้ไปอีกไกลแล้วเขาตามดูทุกเย็นเลยนะ เฮ้ยคนพิษณุโลกเขาก็ดูทีวีด้วยนะเธอ นี่เป็นตลาดสดตอนเช้าแต่ถ้าเป็นกลางคืนก็จะเปลี่ยนเป็นแบบว่าตลาดสดตอนกลางคืนเป็น night life ทันทีทุกคนจ๋า นี่ฮะคุณน่าทานมากเลยดูสิทุกคน เดี๋ยวเราจะไปกินอาหารที่โรงแรมตรงนี้จะมีรถสองแถวสีม่วงนะใครจะไปไกลๆก็จะมีสองแถววนเป็นสองแถวแอร์ฮะสีม่วงเป็นสีประจำจังหวัดของสองแควเมืองสองแควทุกคนจ๋า เนี่ยถ้าเกิดน้องต้นข้าวมาอุ้ยแต่ดูแจ็คฟรุตสิทุกคน โอ้ยน่ากินทั้งนั้นเลย นี่พระเครื่องก็มีนะฮะถ้าเกิดพระเครื่องเนี่ยเขาดังเนี่ยวัดนางพญาเนี่ยจากตรงนี้เป็นตลาดรถไฟตรงนี้ก็ไม่ไกลนะวัดนางพญาวัดใหญ่ นะครับแล้วก็วัดราชบูรณะก็ไม่ไกลจากทุกคนจ้า นี่ฮะ ตอนถ้าเกิดตอนค่ำๆก็จะมีแนวแบบขายอาหารลาดตามสั่งเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นแกงข้าวแกงอะเนาะเพราะตอนเย็นคนจะเน้นมื้อหนักนะบ้านเราอะ ใช่ไหม แต่ตอนเช้าๆจะเน้นแบบอาหารสดอาหารตลาดสดเมื่อกี้เราเห็นทุเรียนทุกคนน่ากินมากเลย ทุเรียนทองผาภูมิมันก็ดังนะถ้าพูดถึงบ้านเกิดน้องต้นข้าว นะครับ เมืองขุนแผนเนี่ยน้องต้นข้าวเมืองขุนแขวนเมืองขุนแผนแคว้นโบราณด่านเจดีย์เขาก็จะมีคำขวัญของเขาไป ใครไปเมืองกาญก็โรงเรียนของน้องต้นข้าวอยู่ในเมืองเลยนะทุกคนเมื่อก่อนเราจะนั่งรถบขสเมื่อก่อนไม่ได้ขับรถไปไงทุกคนจะนั่งรถบขสไปลงตอนนี้บขสก็ปิดกิจการไปแล้วเพราะมีคนนั่งน้อยส่วนใหญ่คนก็มีรถขับไง ขับไปเมืองกาญขับไปไม่ต้องนั่งรถบขสตอนนี้มีแต่รถตู้แล้วมั้งถ้าเกิดจะไปเมืองกาญจนบุรีเนี่ยต้องไปรถตู้เนี่ยฮะรถไฟเห็นไหม ออกจากรถไฟนั่งรถไฟมาจากกรุงเทพมหานครก็สามารถเลี้ยวซ้ายมาตลาดได้หรือจะเลี้ยวตรงไปหน้ารถไฟเนี่ยก็จะเป็นสะพานเอกาทศรสแต่ถ้าเกิดเลี้ยวขวานะก็จะเป็นสะพานนเรศวรทุกคน เห็นไหมฮะนี่เต้าหู้ทอดก็อร่อยนะ ลองนี่ฮะตะโก้ก็มีฮะ เลิศนะวงเวียนเนี่ยน่าจะทำให้มันดูดีหน่อยเหมือนกับที่เราเคยพูดไปใช่ไหมว่าที่ลำปางอ่ะเขาทำเป็นวงเวียนมังกรทองสวยมากเธอ เรื่องชื่อลือนาม สยามมีแต่น้ำใจ ขอเชิญท่านผู้อาศัยอย่าทำอะไร ให้ไทยร้าวราน คนไทยใจซื่อ เขาถือแต่โบราณการตกลงโบราณการไม่ใช่หรอทำไมน้องต้นข้าวร้องโบราณกันน่ะ อันไหนถูกกันแน่ทุกคนลองฝากเช็คหน่อย เรื่องชื่อลือนาม สยามมีแต่น้ำใจ เขาถือแต่โบราณการ แค่เพียงข้าวสุกหนึ่งจานเพราะว่าจะต้องสัมผัสกับจานไง แต่น้องต้นข้าวร้องว่าเรื่องชื่อลือนามสยามมีแต่น้ำใจ ขอเชิญท่านผู้อาศัย อย่าทำอะไรให้ไทยร้าวราน แล้วไงต่อ ใช่ไหมโบราณการหรือโบราณกันทุกคนเราไปฟังดิน้องต้นข้าวจะร้องว่าน้องโบราณกัน ทุกคน เราเมื่อวานเราไปกินข้าวหมูกรอบชำนาญหมูกรอบอร่อยมากนะทุกคน แต่มันมีความเป็นมันบางคนอาจจะไม่ชอบความเป็นมันแต่หมูกรอบมันก็ต้องมีมันหน่อยใช่ป่ะกรอบแต่อย่าแข็งแบบหินอะไรเงี้ยฮะ แบบยางอย่างนั้นไม่ไหวอุ้ยเข้าทางนี้ได้ด้วยหรอ นะฮะ ทุกคน เราอยู่ที่พิษณุโลกจ้ะ นะครับอย่างนั้นอย่างงงอย่าถามนะฮะว่าแม่ทำไมพิษณุโลกเอาก็เหาะมาสิเดี๋ยวนี้มีการเดินทางรถไฟเครื่องบิน เราก็พามาเนาะไม่เสียงานเสียการก็ต้องเนี่ยฮะนึกถึงน้องต้นข้าวนึกถึง FC คิดถึงทุกคนต้องเข้ามาดูทุกวันนะทุกคนถือว่าไม่เข้ามาแล้วเหมือนขาดอะไรไปอู้ตายที่แยมโรน่าทานมากเลย ขนมถั่วตัดแยมโรน่าทาน อ๋อนี่มาทาง เรรูของตลาดสด เมื่อกี้ด้านนอกนะฮะทุกคนจ้ะ นะฮะ โอ้ยดูตลาดก็มีหอยขมด้วยนะทุกคนแกงหอยขมอร่อยต้องแกงหอยขมใต้ค่ะที่ภาคใต้หาดใหญ่เขาจะแกงหอยขมใส่ใบชะพลูเครื่องแกงกะทิเผ็ดๆนะอร่อยมากเข้มข้นนะแต่ถ้าเกิดใครชอบรสแนวจืดชืดอุ้ยแต่อร่อยดูสิทุกคนอร่อยอร่อย ลูกชิ้นใครชอบแนวจืดชืดเป็นแกงคั่วหอยขมแบบอีสานกับเหนือเขาก็อร่อยนะเธอ อร่อยแบบรสชาติต่างๆกันเนี่ยแต่ถ้าเป็นแบบว่าแกงใต้นะเธอเอ้ยเรารู้สึกว่าเรากินแกงใต้เป็นนี่โชคดีมากเลยเนาะเพราะแกงใต้มีความแบบแกงเหลืองอย่างเงี้ย แกงไตปลานี่ทุกคนรู้จักแกงกะทิแกงใส่ ลูกเหลียงอย่างเงี้ยเคยกินไหมลูกเหลียงอ่ะ ลูกเหลียงไม่ใช่ผักเหลียงนะ รู้จักแต่ผักเหลียงกินกับไข่กินกับเหมือนสลายทอดไข่เลยเนาะผักเหลียงอ่ะแต่ถ้าลูกเหลียงนี่จะเป็นเม็ดเม็ดเหมือนสตอแล้วก็มีรากเหมือนถั่วงอกกินแล้วโอ้โหฟินมากทุกคน นะเลิศเดี๋ยววันนี้เราจะวางแผนจะไปกินครัวแอบแดกดีกว่าทุกคน วางแผนว่าครัวแอบแดกเน้นอาหารทะเลต้องไปกินไปดูซิว่ามีเมนูอะไรที่เป็น signature กินเม้าท์มอยไปเมาส์ถึง FC UFO น้องต้นข้าวไปทุกคนตกลงเรื่องดราม่าก็ยังมีเรื่อยๆใช่ไหมตกลงว่าพี่น้ำฝนเขามีเรื่องอะไร ที่เขาทุกข์ใจว่ามีคนไปเปรียบเทียบเขาหรอยังไง จริงๆพี่น้ำฝนเขาร้องเพลงเพราะอยู่แล้วไงฮะพี่ฝนธนสุนทรเก่งมากสวยมาก แต่ไม่รู้ใครอาจจะมีแหละ อย่างเราเองอ่ะถามอย่างตรงๆ เราฟังเพลงเพลงหวานเพลงลูกกรุงก็เพราะ ถูกไหมเมื่อวานวันอาทิตย์ที่มีป้าเมาศิลปินแห่งชาติ มีพี่โจ้อย่างเงี้ยค่ะรายการอะไรนะหวานๆเพลงหวานๆเพราะมากทุกคนร้องเพลงเพราะมาก แต่ทำไมอ่ะทุกคนเรารู้สึกว่า แต่พอลองฟังน้องต้นข้าวอ่ะ เราแบบอาจจะเป็นเพราะว่าเราคุ้นหูกับเพลงพุ่มพวงใช่ไหมหรือเพลงลูกทุ่งอะไรอย่างเงี้ยทำไมอ่ะทุกคนแล้วทำไมร้องเพลงหวานๆกันตั้งแบบเพราะกันทั้งนั้นเลยทำไมทุกคนไม่ติดใจไม่พูดถึงหรือยังไงอ่ะทุกคนไหนลองวิเคราะห์อันนี้ไม่ได้ด้อยค่านะไม่ได้ให้เปรียบเทียบนะแต่มันน่าแปลกไหมล่ะฉะนั้นถึงบอกว่ามันอยู่ที่เสน่ห์เหมือนกันเนาะการถูกชะตาไหมน้องต้นข้าวก็มีแบบว่าถูกชะตาไหมใสๆแบบเด็กๆดูแบบถ่อมตัวกตัญญูด้วยไหมใช่ไหมดูชีวิตลำบากเหรอคนก็เลยยิ่งเอ็นดูด้วยเนาะ และร้องเพลงก็เพราะแล้วก็แบบจริงใจไหมไม่ใช่หมายความว่าคนอื่นไม่จริงใจนะทุกคนจริงใจดีหมดร้องเพลงเพราะหมดแหละแต่ทำไมถึงมีความแตกต่างให้เราเปรียบเทียบว่าทำไมคนถึงชอบเพลงชอบน้ำเสียงของคนนั้นคนนี้ไม่เหมือนกันก็เป็นปกติไหมแล้วแต่คนชอบใช่ไหมจ๊ะอย่าไปด้อยค่าเปรียบเทียบมันเป็นเรื่องปกติค่ะเพียงแต่ใครจะพูดไม่พูดใช่ไหมเราอย่าไปมีปมสิเขาบอกว่าคนมีปมแบบมักจะรับความจริงไม่ได้อันนี้สะพานเอกาทุกคนนี่ไงทุกคนรถสีม่วงปรับอากาศแห่งเดียวของประเทศเห็นไหมปรับอากาศจากทุกคนหนึ่งเดียวในโลกนะจ๊ะอ๋อที่เป็นรถสองแถวปรับอากาศอยู่ที่จังหวัดเดียวก็คือพิษณุโลกเขาใช้สีม่วงด้วยนะสีม่วงเป็นสีประจำจังหวัดของพิษณุโลกทุกคนโอ้ยอยู่ๆมันก็ตัดไปจากช่องนั้นทุกคนเดี๋ยวใครดูช่องนั้น10 กว่านาทีอย่างงงนะกำลังพูดถึงครูสลาที่จะแต่งเพลงให้กับน้องต้นข้าวแต่งเพลงเป็นลูกทุ่งภาคกลางหรือลูกทุ่งอีสานอะไรประมาณนี้มันตัดไปเฉยเลยความจำเต็มหรือมือไปโดนอะไรสักอย่างนึงไปเดี๋ยวเราจะไปกินอาหารเช้าเบาๆรองท้องไปก่อนนี่ฮะตรงข้างหน้าก็จะมีต้นนนทรีต้นไม้ประจำจังหวัดของพิษณุโลกแล้วก็มีต้นราชพฤกษ์ดอกไม้ประจำจังหวัดของเมืองสองแควแห่งนี้ทุกคนโอเคเนาะเดี๋ยวไปเจอกันโพสต์คลิปนี้ก่อนเดี๋ยวจะได้จัดตารางเวลาไปครัวแอบแดกแล้วก็เดี๋ยวนะครับสอนสดออนไลน์2 ชั่วโมงก็เสร็จแล้วฮะทุกคนนี่ทางรถไฟจะไปเชียงใหม่ก็ไปได้กลับกรุงเทพก็ได้นะครับทุกคนโอเคเนาะเดี๋ยวเจอกัน EP หน้าเนาะมาพูดถึงผลงานต่อๆไปของน้องต้นข้าวกันดีกว่าเนาะเจอกันนะครับคลิปหน้าครับ